สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราอยู่กับต้นไอ้นี่นะครับ หลายๆคนคงเคยเห็นแล้วนะครับ หลายๆคนคงเคยเห็นแล้วนะฮะ แล้วก็หลายๆคนคงรู้ชื่อแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับเขาจะเรียกว่าต้นไอวี่นะครับ ชื่อน่ารักน่ารักนะครับ ต้นไอวี่ นะฮะ หรือว่าจะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ตีนตุ๊กแกฝรั่งนะครับ เขาจะเรียกมีชื่อว่าอีกอย่างหนึ่งว่าตีนตุ๊กแกฝรั่งนะฮะ ต้นไอวี่เนี่ยเขาจะเป็น ไม้ฟอกอากาศนะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศนะฮะปลูกไว้แบบใกล้ๆตัวเนี่ยจะดีมากเลยนะฮะเราก็จะได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะฮะ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับถ้าเรามีต้นไอวี่ไว้นะฮะต้นไอวี่เนี่ยเขาจะเป็นไม้เลื้อยเนื้ออ่อนขนาดเล็กนะครับ เป็นไม้เลื้อยเนื้ออ่อนขนาดเล็กนะฮะเขาสามารถเลื้อยไปได้ไกลถึง 2-4 เมตรเลยนะฮะ เนี่ยนะครับเขาสามารถเลื้อยไปได้ไกลถึง 2-4 เมตรเลยนะฮะลักษณะใบของเขาก็คือจะกว้างประมาณ 3-5 เซนนะครับแล้วก็ยาวประมาณ 7-8 เซนเลยนะฮะ ปลายใบก็จะเรียวแหลมนะครับโคนใบจะโค้งมนนะฮะ อาจจะมีใบสีเขียวสีขาวอะไรต่างๆนะฮะแต่ที่เห็น โอ้เสียงรถขอโทษทีนะฮะมันอยู่ใกล้ถนนนะครับต้นนี้ ปัจจุบันนะครับไอวี่ด่างนะครับมันมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับมีทั้งใบขาวใบเขียวนะครับแต่ที่เห็นนะฮะก็คือเป็นไอวี่ด่างนะครับ ดอกของเขาเนี่ยเวลาเขาออกดอกมาเนี่ยทุกคนมันจะออกมาตามซอกของ ก้านของใบตรงนี้นะครับดอกเขาจะเป็นสีขาวนะครับแต่ไม่ค่อยออกนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่สมบูรณ์จริงๆนะฮะเขาไม่ออกนะครับ ดอกของเขานะฮะ ต้องให้แบบอะไรที่มันแบบสมบูรณ์ก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นดินน้ำฟ้าอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้นของเขาเองนะฮะเขาจะออกดอกมาเป็นสีขาวนะครับปกติ ดอกของไอวี่นะครับจะไม่ค่อยออกนะครับ ส่วนแสงแดดเนี่ยเขาก็จะแบบต้องการเต็มวันและครึ่งวันนะครับไอวี่ ต้องการเต็มวันและครึ่งวันนะฮะ เขาก็จะแบบต้องการเต็มวันและครึ่งวันนะฮะเพื่อที่ว่าแบบจะสังเคราะห์แสงนะครับ การขยายพันธุ์ของไอวี่เนี่ยง่ายนิดเดียวเองนะฮะก็คือเอาส่วนที่บางคนเนี่ยก็คือจะเอาไปปักชำเลยนะครับเอาส่วนที่มีรากออกมานิดนึงเนี่ยนะฮะ กิ่งแก่ๆนะก้านแก่ๆนะฮะเอาไปปักชำนิดนึงได้เลยนะครับส่วนที่มีรากนะครับแต่เราก็ต้องดูแลรักษาเขานะครับเนี่ยนะฮะเหมือนกิ่งนี้นะครับมีรากออกมานะครับก็สามารถเอาไปปักชำได้เลยนะครับ บางคนก็จะเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะครับให้รากเขางอกนะฮะให้รากเขางอกประมาณ20วันนะครับรากเขาก็จะงอกนะครับ การขยายพันธุ์ของไอวี่เนี่ยง่ายมากเลยนะฮะ ง่ายมากเลย รากเขาจะงอกง่ายมากนะครับ เพราะว่าเขาเป็นพืชที่ใช้ราก ในการ เดินทางสัญจรอะไรของเขาอยู่แล้วนะฮะ ก็คือในการเลื้อยนะครับ เพราะฉะนั้นรากเขาก็จะงอกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีรากเนี่ยเราก็ขยายพันธุ์เขาได้ง่ายนะครับ ตามเมืองนอกนะฮะไอวี่เนี่ยจะเลื้อยขึ้นตามตึกราบ้านช่องของฝรั่งเลยนะครับ ที่ผมดูในคลิปมานะฮะ ไอวี่นะฮะ แต่เมืองไทยของเรามีไอวี่ด่างซะนะฮะมีไอวี่ด่างด้วยแต่ของเมืองนอกอาจจะมีไอวี่สีเขียวนะครับ เลื้อยขึ้นตามตึกราบ้านช่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เมืองนอกเขาจะนิยมนะครับ หลายๆคนบอกว่าการปลูกการเลี้ยงไอวี่เนี่ยยากนะครับ การเลี้ยงไอวี่เนี่ยยากเลี้ยงยังไงให้รอดนะฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกดินน้ำอากาศอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งดินที่คุณปลูกอะไรอย่างเงี้ยคุณผสมให้เขาชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณผสมแล้วเขาจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับ คุณให้เขาโดนแสงเพียงพอไหมหรือว่า คุณให้เขาโดนแสงน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับ นี่ เนี่ยมีกิ่งแก่ๆหลายกิ่งเลยนะครับ มีกิ่งแก่ๆหลายกิ่งพร้อมที่แบบ จะขยายพันธุ์แล้วนะครับ มีรากออกมาเลยด้วยนะฮะ มีรากออกมาเลยด้วยนะครับไอวี่เนี่ยก็รับ pre-order ด้วยนะครับ นะฮะ เขาเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ ปลูกไว้ใกล้ๆตัวสำหรับคนที่อยู่คอนโดนะครับ ที่ระเบียงคอนโดเนี่ยสามารถเอาเขาไปโดนแดดได้นะครับ เนี่ยให้โดนแสงโดนอะไรได้นะครับ ที่ระเบียงคอนโดนะครับ หรือว่าที่บ้านก็ได้นะครับ เป็นเอาไว้ภายในก็ได้นะครับ ให้เขาโดนแสงนิดนึงนะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ แล้วที่สำคัญเขาเป็นไอวี่ด่างนะครับ สวยนะฮะมีเอกลักษณ์นะครับ เนี่ยนะฮะวันนี้นะครับก็พามารู้จักไอวี่นะครับ พามารู้จักไอวี่นะครับ หรือว่าตีนตุ๊กแกฝรั่งนะครับ เขาก็จะเลื้อยขึ้นตามตึกของฝรั่งนั่นเองนะครับ นี่ผมว่าใบด่างนะสวยกว่าใบเขียวๆอีกนะฮะ ใบด่างเขาสวยกว่าใบเขียวอีกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ส่วนคลิปถัดไปเราจะพาไปรู้จักอะไรนะฮะก็ มาคอยติดตามดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้หน่อยนะครับ นี่นะฮะเราก็ ลากันไปด้วยไอวี่กระถางนี้นะครับ สวัสดีครับ